คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนจะสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนจะสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงคิดถึง คิดถึงคิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุง ตู่ คิดถึงลุงตู่ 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 ลุงตู่ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นทหารที่จงรักภักดี ตอนท่านเป็น
สวัสดีทุกคนจากอาคารใหม่ของสนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าเราได้บัตรที่นั่งมาแล้วเขาเขียนว่าประตูทางออกเป็น เอช หนึ่งหนึ่งสอง แสดงว่าเราต้องไปอาคารใหม่ อะไรที่ไม่มีในอาคารใหม่บ้าง นั่นก็คือห้องรับรองผู้โดยสารทุกสายการบิน ท่านจะต้องใช้บริการห้องรับรองผู้โดยสารให้เรียบร้อยจากอาคารหลักแล้วค่อยเดินทางไปสู่อาคารใหม่ ขั้นตอนการเดินทางจากอาคารหลักไปสู่อาคารใหม่ง่ายมาก ทางลงบันไดเลื่อนอยู่ระหว่างร้านหลุยส์วิตตองแล้วก็ร้านชาแนล พอลงบันไดเลื่อนไปเราจะเจอพนักงานเขาก็จะขอดูบัตรที่นั่งเราว่าเรานั้นขึ้นเครื่องที่อาคารใหม่ถูกต้องหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นลงบันไดเลื่อนต่อไป ไปยังจุดคอยรถไฟที่เชื่อมระหว่างสองอาคาร ใช้เวลาสำหรับรถไฟประมาณสักสามนาที แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปถึงยังอาคารใหม่ นอกจากอาคารใหม่จะไม่มีห้องรับรองผู้โดยสารของสายการบินแล้ว อาคารใหม่ยังมีจำนวนร้านค้าปลอดภาษีแล้วก็ร้านอาหารที่น้อยกว่าอาคารหลัก บรรยากาศของอาคารใหม่ผู้คนก็จะไม่ได้เยอะแยะเหมือนอย่างอาคารหลัก แล้วก็เท่าที่สังเกตดูสัก สองสาม เดือน ตอนนี้การบินไทยส่วนใหญ่ก็จะออกและเข้าโดยใช้อาคารใหม่ ที่ชอบมากเลยของอาคารใหม่ นั่นก็คือโถงพักคอยของผู้โดยสารคือใหญ่แล้วก็ที่นั่งเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือห้องน้ำซึ่งปริมาณห้องน้ำนั้น เยอะมากแล้วก็ห้องน้ำใหญ่มาก หน้าที่หลักของอาคารใหม่ นั่นก็คือใช้สำหรับบินเข้าแล้วก็บินออก แต่ถ้าเป็นตรวจหนังสือเดินทาง รับกระเป๋ายังคง
บอกได้เลย
อาคารหลัก
ฉันรักลุงตู่ บอกได้เลย บอกได้เลย ฉันรักลุงตู่ คิดถึงคิดฮอด I miss you ลุงตู่อยู่ไหนกลับมาไวๆ